สายสิญจน์มงคลมหาพุทธาภิเษกมอบให้ญาติโยมที่ลงทะเบียนก่อนเข้าร่วมงานวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน รับพรพระ เป้าหมาย สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง รูป เวลา สองทุ่มสองนาที ลงทะเบียนเข้าร่วมงานรับพรพระ เพื่อรับสายสิญจน์มงคลได้ที่ ไลน์รับพรพระเท่านั้น เพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท มังสองสองสอง เมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานให้ในไลน์รับพรพระ สายสิญจน์มงคลนี้ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกพระอาจารย์ท่านได้มาและมีจำนวนจำกัด มอบให้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานรับพรพระ ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา สองทุ่มสองนาที ญาติโยมที่ได้รับสายสิญจน์แล้ว ในวันงานรับพรพระ ให้ผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือ เพื่อเชื่อมกระแสบุญ กระแสความศักดิ์สิทธิ์ กับคณะสงฆ์ เป้าหมาย สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง รูป โยมพี่ท่านใดที่ได้รับสายสิญจน์ไปแล้ว ให้ถ่ายรูปตัวเองกับสายสิญจน์ลงใน เฟซบุ๊ก ด้วย เพื่อให้ทุกคนทุกท่านได้มาร่วมอนุโมทนากับงานบุญใหญ่ที่เรากำลังจะได้ร่วม แฮชแท็ก สายสิญจน์มงคล งานรับพรพระ เพจธรรมล้านดวง ญาติโยมที่สนใจเข้าร่วม ให้เข้ามาในไลน์รับพรพระ เมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานให้ในไลน์ กดเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท มังสองสองสอง ย้ำ แอท มังสองสองสอง เท่านั้น แต่ถ้าโยมพี่ท่านใดอยู่ในไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงอยู่แล้ว ก็รอรับลิงก์เข้าร่วมงานในไลน์ได้เลยเมื่อถึงวันงาน และพิเศษสำหรับผู้ที่จองเข้าร่วมงานผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท บุญหนึ่งสองสาม ดอท คอม ภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา สองทุ่มสองนาที จะได้รับสายสิญจน์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกซึ่งพระอาจารย์ท่านได้มามีจำนวนจำกัดพิเศษมาก มอบให้ญาติโยมที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท บุญหนึ่งสองสาม ดอท คอม ภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มสองนาทีเท่านั้น ญาติโยมที่ได้รับสายสิญจน์แล้ว ให้นำสายสิญจน์มาร่วมรับพรพระด้วย เพื่อเชื่อมกระแสบุญ เชื่อมความศักดิ์สิทธิ์ และสำหรับญาติโยมที่เข้าร่วมงานรับพรพระ จะได้รับน้ำพระพุทธมนต์